พ่อบ้านสตูดิโอขอนำเสนอ Regression สัมผัสผวา จอห์นเดินทางมาที่สถานีตำรวจ หลังจากที่โดนกล่าวหาว่าเขานั้นได้ทำการข่มขืนลูกสาวตัวเอง โดยมีนักสืบบูธเคนเนอร์คอยดูแลคดีนี้ คำให้การของจอห์นได้สร้างความสงสัยให้กับตำรวจเป็นอย่างมาก เขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ได้ แต่ก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำมันจริงๆ เพราะมั่นใจว่าลูกสาวของเขาไม่เคยโกหก หลังจากนั้นบูธได้เดินทางมาที่บ้านของจอห์นพูดคุยกับแม่ของเขาก่อนจะขึ้นไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เขาได้เหลือบไปเห็นอู่ซ่อมรถของจอห์นและให้ความสนใจมันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะโดนเพื่อนตำรวจที่มาด้วยกันชื่อว่าจอร์จเข้ามาขัดจังหวะ เพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีหมายค้น ขณะนั่งรถกลับจอร์จได้พูดกับบูธทำนองว่า เขาไม่เชื่อว่าจอห์นจะข่มขืนลูกสาวตัวเอง อาจเป็นตัวลูกสาวต่างหากที่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะไปจากครอบครัวนี้ ต่อมานักจิตวิทยาใช้ศาสตร์การสะกดจิตจอห์นเพื่อทำให้เขาจำเหตุการณ์ในวันนั้นให้ได้ จอห์นมองเห็นความทรงจำที่หายไปจริงๆครับ เขายืนถ่ายรูปในขณะที่ลูกสาวกำลังถูกผู้ชายอีกคนจับมัดด้วยผ้าสีดำราวกับกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง และผู้ชายคนนั้นก็คือนายตำรวจที่ชื่อว่าจอห์นนั่นเอง บูสรีบเข้าจับกุมจอร์จในทันที ก่อนที่ตัวเขากับนักจิตวิทยาจะเดินทางไปพบกับแองเจล่าลูกสาวของจอห์นที่โบสถ์เธอให้การกับบูธว่าถูกจอร์จกับจอห์นข่มขืน และกรีดท้องของเธอให้เป็นสัญลักษณ์ของไม้กางเขนกลับหัว เพื่อเป็นการเรียกปีศาจบูธรับสายจากหัวหน้าให้เปิดช่องทีวีที่กำลังนำเสนอข่าวเกี่ยวกับลัทธิซาตาน ในคืนนั้นบูธนอนกระสับกระส่าย คดีนี้ทำให้เขารู้สึกถึงบางอย่าง บูธจับคู่กับนักจิตวิทยาเดินทางมาพบรอย พี่ชายของแอลเจล่า พวกเขาใช้ศาสตร์การสะกดจิตกับรอยทำให้รอยมองเห็นความทรงจำในวัยเด็กของตน เขาเองก็เคยถูกทำพิธีกรรมบางอย่างด้วยเช่นกัน มีชายชุดดำ6คนแต่งหน้าขาวโพลนราวกับแม่มดทำให้เขากลัวมากจนไม่สามารถให้ความร่วมมือได้อีกต่อไป ทางตำรวจเริ่มให้ความสนใจกับลัทธิซาตานมากขึ้น และได้ค้นบ้านของจอห์นหลายต่อหลายครั้ง จนทำให้คุณนายเกไม่พอใจ และเข้าไปตบหน้าบูธทีหนึ่ง จนถึงตอนนี้ทางตำรวจก็ยังหาหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้ไม่ได้ หากเป็นเช่นนั้นจอร์จนายตำรวจที่ถูกจับไปจะต้องถูกปล่อยตัวออกมา ซึ่งบูธไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ทางด้านของแองเจล่านั้น เธอไม่ยอมให้คุณหมอตรวจรอยกรีดบริเวณท้องของเธอ บูธจึงต้องเดินทางมาพบ เธอบอกกับบูธว่าถ้าเธอเปิดแผลให้คนอื่นดู เธอจะถูกฆ่า บูธจึงพยายามเกลี้ยกล่อมแองเจล่าทุกรูปแบบ จนเธอยอมเปิดแผลให้เขาดู แผลนั้นมีลักษณะเหมือนกับไม้กางเขนกลับหัว แองเจล่ายังบอกกับบูธอีกว่า เมื่อเห็นรอยแผลแล้ว บูธเองก็จะโดนฆ่าด้วยเช่นกัน อ้าว ชิบหายแล้วพี่บูธ แถมย่าของเธอเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของลัทธิซาตานอีกด้วย แองเจล่ายังเล่าถึงขั้นตอนต่างๆในพิธีกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กส์ทรมานเลือด หรือการจับเด็กทารกแรกเกิดมากิน โรสแม่ของจอห์นเดินทางมาพบแองเจล่าหลังจากโดนหลานตัวเองบอกว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในลัทธิซาตานทั้งสองมีปากเสียงกันและในคืนนั้นโรสก็เจอกับอะไรแปลกๆจนเธอพลัดตกจากหน้าต่างชั้นสองจนบาดเจ็บ บูสรับสายโทรศัพท์ปริศนาแต่ก็ไร้ซึ่งเสียงคนที่โทรมาเขาเดินทางไปหาแองเจล่าที่โบสถ์ในเช้าวันถัดมาทั้งสองคนพูดคุยกันจนกระทั่งบูธเผลอไปจูบแองเจล่าเข้าซึ่งก็มีนักบวชที่มองเห็นมาจากไกลๆรอยมาเยี่ยมย่าของเขาที่โรงพยาบาลก็จะด่าพวกบูธที่นั่งรออยู่ข้างนอกที่ย่าของเขาต้องมาเป็นแบบนี้ก็เพราะเกิดจากอาการเพ้อและเมานั่นอาจเป็นผลข้างเคียงของการรักษาโดยใช้ศาสตร์แห่งการสะกดจิตของจิตแพทย์คนนี้ก็ได้ รอยไล่ทุกคนให้กลับไปเขาต้องการที่จะดูแลย่าของเขาเพียงลำพังนักบวชที่มาด้วยบอกกับบูธกับนักจิตวิทยาว่าที่รอยพยายามปกป้องย่าของเขาแบบนั้นเพราะรอยเองก็กลายเป็นหนึ่งในพวกนั้นไปแล้ว โทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาหาบูธอีกครั้งครั้งนี้ไกลซึ่งเสียงผู้พูดเช่นเคยและท้ายที่สุดหนังก็มาเฉลยว่าคนที่โทรไปหาบูธตลอดเวลานั้นก็คือแองเจล่านั่นเอง วันต่อมาบูธขับรถไปทำงานตามปกติแต่เขากลับรู้สึกว่าบนท้องถนนนั้นมีแต่คนคอยจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา บูธทนไม่ไหวจนต้องฝ่าไฟแดงไปทำงานกันเลยทีเดียวและเมื่อมาถึงที่ทำงานก็พบว่าจอร์จนั้นได้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วเพราะไม่มีหลักฐานเอาผิดแถมจอร์จยังผ่านเครื่องจับเท็จได้ถึง2ครั้งบูธไม่พอใจเป็นอย่างมากพุ่งเข้าหาจอร์จทันทีแต่ก็โดนทุกคนห้ามเอาไว้และพาเขาไปสงบสติอารมณ์บูธในตอนนั้นไม่มีความสุขุมเยือกเย็นเหลืออยู่แล้วเขาร้อนรนและหวาดกลัวทุกคนจึงขอให้เขาพักบูธยอมออกไปแต่โดยดีแต่ก็ไม่ได้ไปพักหรอกครับเขาออกไปทำงานต่อกระทั่งบูธได้มาเห็นป้ายโฆษณาร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งมีป้าคนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์และป้าคนนี้คือคนที่อยู่ในลัทธิซาตานที่บูธจินตนาการเห็นอยู่บ่อยๆบูธเริ่มเข้าใจอะไรขึ้นมาแล้วเขากลับไปหาหมอจิตแพทย์เพื่อถามว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าศาสตร์การสะกดจิตมันไม่ได้ช่วยฟื้นความจำแต่เป็นการสร้างความทรงจำใหม่ทับลงไปหรือจะเรียกง่ายๆว่าการอุปทานหมู่นั่นแหละครับ หมอจิตแพทย์ได้ยินเช่นนั้นจึงเกิดความไม่พอใจที่บูธดูถูกงานของเขาและเขายังยืนยันว่ามันคือวิทยาศาสตร์โว้ยพอปะทะฝีปากกับหมอจิตแพทย์จบบูธก็กลับมาที่บ้านและโดนคนร้าย2คนรุมกระทืบแต่บูธก็กระทืบ2คนนั้นกลับก่อนจะพบว่าคนที่มาทำร้ายเขาก็คือจอร์จนั่นเองเพราะโกรธที่บูธได้ทำลายอาชีพของจอร์จไปนั่นเองบูธยื่นข้อเสนอจะไม่เอาผิดแต่ต้องแลกกับการที่จอร์จต้องเล่าความจริงทั้งหมดให้เขาฟังเกี่ยวกับแองเจล่า คือจะบอกว่าไอ้จอร์จเนี่ยมันเป็นคนที่สนิทกับบ้านของแองเจล่าครับมันก็เลยจะรู้จักครอบครัวนี้มากกว่าตำรวจคนอื่นๆ จอร์จหัวเราะก่อนจะบอกกับบูธว่าเขาเคยบอกความจริงกับบูธไปตั้งแต่ตอนที่คุยกันบนรถครั้งแรกแล้วโว้ยบูธบุกมาหาแองเจล่าที่โบสถ์กลางดึกพร้อมกับบอกว่าเขารู้ความจริงหมดแล้วแท้จริงแล้วเรื่องทั้งหมดแองเจล่าเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองเพราะเธอนั้นเกลียดครอบครัวตัวเองก่อนหน้านี้ก็เคยไปนอนกับจอร์จและอยากให้จอร์จพาหนีแต่จอร์จไม่เอาด้วยเธอจึงใช้วิธีนี้แทนเพื่อทำร้ายครอบครัวตัวเองเมื่อฟังความจริงจากปากบูธทั้งหมดน้ำเสียงของแองเจล่าก็เปลี่ยนไปแล้วใครจะเชื่อคุณล่ะบูธ ไหนจะเลือกที่คุณจูบฉันด้วยล่ะ แม้บูธจะบอกเรื่องนี้กับใครไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดีครับเพราะว่ามัน ใครจะไปเชื่อล่ะใช่ไหมบูธจึงปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปและหันไปหาทางช่วยจอห์นออกมาแทนแต่จอห์นยอมที่จะติดคุกตามคำกล่าวหาของแองเจล่าเรื่องที่โดนเขาข่มขืนเพราะเขานั้นอยากจะชดใช้ให้กับเธอแองเจล่าต้องการเป็นแบบนี้ก็เพราะที่ผ่านมาจอห์นเอาแต่เมาหัวลาน้ำจนทำให้ครอบครัวต้องพังทลายลง เช่นนั้นบูธก็ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปต้องปล่อยเรื่องนั้นให้เลยไปตามเลยแองเจล่าก็ยังคงสร้างเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับหนังเรื่องนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหวังว่าทุกคนจะชอบและสนุกกับมันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพ่อบ้านสตูดิโอด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครแถมยังสนับสนุนให้พ่อบ้านสตูดิโอมีเงินไปซื้อขนมให้คุณภรรยาสุดที่รักด้วยขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ